เทคนิคงานสกรีนในปัจจุบันนะครับเราสามารถสกรีนเช่นกระเป๋าผ้าเสื้อยืดหมวกถุงเท้า ซึ่งแต่ละเทคนิคก็จะมีขั้นตอนไม่เหมือนกันนะครับถ้าหากยกตัวอย่างงานสกรีนเสื้อที่เราเห็นทั่วไปงานพิมพ์ก็จะไม่จำกัดสีนะครับก็จะมีเทคนิคการสกรีน DTG นะครับหรือว่า Direct to Garment นะครับและ DTF นะครับ Direct to Film นะครับ Direct to Garment คือการพิมพ์ภาพสกรีนลงบนผ้าโดยตรงนะครับ โดยใช้เครื่องพิมพ์ Direct Printer นะครับในการพิมพ์ที่มีความละเอียดสูงนะครับคมชัด สามารถติดลงบนผ้าโดยไม่ต้องใช้กาวหรือความร้อนนะครับ การถือกำเนิดของ DTG นะครับทำให้ก้าวข้ามผ่านข้อจำกัดของเครื่องพิมพ์ขนาดเล็กไปเลยนะครับ เพราะถึงเครื่องจะเล็กแต่ก็พิมพ์ที่ออกมานั้นนะครับมีประสิทธิภาพที่สูงนะครับ เก็บรายละเอียดของงานได้ดีนะครับแต่ยังสกรีนงานได้จำนวนน้อยๆได้อีกด้วยนะครับส่วน DTF เป็นยังไงนะครับ DTF นะครับย่อมาจาก Direct to Film นะครับคือการพิมพ์ลงแผ่นฟิล์มนะครับโดยให้กาวเป็นตัวยึดเกาะกับหมึกขาวนะครับจากนั้นใช้ความร้อนในการละลายกาวให้ติดลงกับตัวผ้านะครับเป็นเทคนิคที่ไม่ต้องไดคัตนะครับเพราะสามารถพิมพ์ออกมาตามไฟล์งานได้ทันทีนะครับและการลองด้วยหมึกขาวนะครับทำให้เทคนิค DTF นะครับสามารถใช้งานได้กับทุกผ้าทุกสีนะครับทั้งสีเข้มและสีอ่อน ถึงแม้ DTG และ DTF นะครับจะสามารถพิมพ์ลงเสื้อเข้มได้เหมือนกันนะครับจะจะเห็นได้ว่านะครับ DTF ได้ถูกพัฒนาออกมาให้ลดขั้นตอนการผลิต ลดข้อจำกัดของเนื้อผ้านะครับให้ใช้งานได้หลากหลายชนิดมากขึ้นนะครับ